บทที่ 24 หน้า 337 โรงพยาบาล ด้านวัตถุและเครื่องอุปโภคบริโภค การสงเคราะห์ด้านโรงพยาบาลนี้ หลวงตาท่านเอาใจใส่มาโดยตลอด และนับวันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านเคยกล่าวว่า สภาพของคนไข้ที่ต่างรอคอยความหวังจากหมอเป็นสภาพที่น่าสงสารมาก คนไข้ก็คือคนจนตรอกจนมุม เมื่อวิ่งมาหาหมอ หากหมอไม่มีเครื่องมือที่ดีที่ทันสมัยก็ก้าวไม่ออก รักษาให้ไม่ได้ และสภาพคนชนบทเป็นคนยากจนเสียส่วนมาก การบำบัดรักษาถ้าพอเป็นไปได้ก็ควรให้รักษาใกล้บ้าน จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินทองมากในการเดินทางตลอดสถานที่พักอาศัย การกินอยู่หลับนอน ด้วยเหตุนี้เองทำให้จนถึงปัจจุบันท่านสงเคราะห์สถานพยาบาลต่างๆ รวมทั้งสิ้นกว่า 100 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นการบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องอุลตราซาวด์ เครื่องตรวจคลื่นหัวใจ เตียง เครื่องช่วยชีวิตเด็ก เครื่องช่วยหายใจเด็กทารก เครื่องดูดของเหลว เครื่องช่วยคลอด กล้องจุลทรรศน์ เตียงทำฟันพร้อมอุปกรณ์ นอกจากนี้แล้วท่านยังบริจาคในด้านอื่นๆ อีกมากมาย เช่น รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ สร้างตึกผู้ป่วย สร้างตึกรวมเมตตามหาคุณ สร้างตึกสงฆ์อาพาธ ห้องผ่าตัด ตั้งเป็นกองทุนตึกอุบัติเหตุ กองทุนศูนย์พิทักษ์ดวงตา กองทุนสงเคราะห์คนพิการและผู้ยากจนไร้ที่พึ่ง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารคนไข้และเจ้าหน้าที่ ค่าจ้างพี่เลี้ยงเด็ก กระทั่งซื้อที่ดินให้ รวมประเภทของรายการต่างๆ เท่าที่พอสอบถามได้ เกินกว่า 500 รายการ ในวงเล็บรายการที่ซ้ำกัน แม้จะมีจำนวนมากกว่า 1 ชิ้นขึ้นไป ก็นับเป็น 1 รายการ เยี่ยมโรงพยาบาล ในระยะหลายปีมานี้ ท่านมักจะออกเยี่ยมโรงพยาบาลต่างๆ อยู่เป็นประจำ พร้อมนำข้าวสารอาหารสด อาหารแห้ง ผ้าขาวบรรทุกเต็มรถเท่าที่รถจะสามารถรับน้ำหนักได้ไหว เพื่อนำไปแจกโรงพยาบาล พร้อมกันนี้ท่านจะถือโอกาสตรวจดูด้วยว่ายังขาดตกบกพร่องในเครื่องไม้เครื่องมืออันใดบ้าง การนำของไปแจกในที่ต่างๆนั้น ท่านมีเหตุผลหลักเกณฑ์ดังนี้ ไปไหนไปไหนแต่ละโรงละโรงนี่เป็นล้านล้าน แสนแสน นี่รู้สึกจะเริ่มมีน้อยแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่ล้านล้านขึ้นไป ไปนี่ไม่ใช่ไปให้เครื่องมือแพทย์เท่านั้นนะ ยังไปดูหมออีก ดูพยาบาลอีก กิริยามารยาทของหมอเป็นยังไง เวลาเกี่ยวข้องกับคนไข้ ดูอากัปกิริยาของเขาเป็นยังไงยังไง ดูไปหมด ไม่ใช่แต่ว่าใครจำเป็น อะไรอะไร แล้วเอามาให้มาให้ อย่างนั้นไม่ได้ เราไม่ทำอย่างนั้น ให้ทั้งสิ่งของด้วย ดูทั้งน้ำใจ ดูทั้งกิริยามารยาท ความประพฤติดีงามของหมอและพยาบาลด้วย เป็นยังไง จะพอพยุงเครื่องมือของเรานี้ไปได้ไหม เพื่อประโยชน์แก่คนไข้ได้จริงหรือไม่ หรือเสียเงินเปล่าๆ ไม่เกิดประโยชน์อะไรต้องดูอีก แล้วเครื่องมือเหล่านี้จะเป็นยังไง หมอเหล่านี้เป็นหมอพ่อค้า พยาบาลพ่อค้า หรือเป็นหมอเป็นพยาบาลเพื่อรักษาคนไข้ เพื่อเอาหัวใจคน เอาชีวิตจิตใจคนจริงจัง หรือเป็นยังไงบ้าง ดูไปหมด ไปทุกแห่งทุกหน ไปดูอย่างนั้นนะ ที่เราไปโน้นไปนี้ วันนี้เปิดเสียให้ชัดเจน เราไม่เคยพูดและคำอย่างนี้ทั้งๆที่ไปปฏิบัติหน้าที่ อย่างนี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูสภาพของโรงพยาบาล ดูสภาพของเครื่องมือ ถ้าตรงไหนมีความจำเป็นมาก ทุ่มให้เลยเทียว เอ้า ขาดอะไร บอกมา บอกมา บอกเท่าไหร่ก็เท่านั้น ให้เลยเป็นล้านล้าน นั่งครู่เดียวเอาไป2 ล้าน 3 ล้าน ก็มี นั่น อย่างนั้นละ ถ้าถึงใจเอาจริงเรา ถ้าไม่ถึงใจ สตางค์หนึ่งก็ไม่ให้ ในรูปนี้คือรถพยาบาลที่หลวงตาให้ความอนุเคราะห์ ไม่ทอดทิ้งถิ่นกันดาร โรงพยาบาลบางแห่งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เป็นที่ลำบากหลายสิ่งหลายประการ ท่านก็ไม่ลืมที่จะไปเยี่ยมเยียนและอนุเคราะห์ ดังตัวอย่างนี้ วันนี้ก็จะไปโรงพยาบาลภูหลวง ในวงเล็บ โรงพยาบาลภูหลวง อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ไปดูอีกทุกห้อง ห้องไหนมีความจำเป็นอะไร ก็จะช่วยเหลือกันไป เพราะเป็นโรงพยาบาลอยู่ที่คับแคบ ตีบตัน อั้นตู้ลำบากลำบน ไปก็เอาข้าวเอาของไปเต็มรถเต็มรถ เทปัวปัวไป คือถ้าตรงไหนที่อยู่ท่ามกลางของอู่ข้าวอู่น้ำ เราก็ไม่ค่อยสนใจมากนักนะ ถึงจะเป็นโรงพยาบาลเล็กก็ตาม แต่อยู่ท่ามกลางของอู่ข้าวอู่น้ำ ไม่ค่อยอดอยากขาดแคลนอะไรมากนัก เราก็ไม่ช่วย อย่างอื่น พวกข้าวของอาหารการกิน ไม่ค่อยช่วยมาก ช่วยแต่เครื่องมือแพทย์ไป ถ้าที่ไหนขาดแคลนอย่างนั้น เราช่วยทุกด้านเลย เครื่องมือแพทย์ก็ช่วย อาหารการกินก็ช่วย เช่นอย่างภูหลวงนี้ ไม่มีข้าว ภูเรือ ในวงเล็บ โรงพยาบาลภูเรือ จังหวัดเลย ก็ยิ่งอยู่ในภูเขาด้วยซ้ำ ไม่มีข้าว นายูง ในวงเล็บ โรงพยาบาลนายูง จังหวัดอุดรธานี ไม่มีข้าว ทางคำตากล้า ในวงเล็บ โรงพยาบาลคำตากล้า และโรงพยาบาลส่องดาว จังหวัดสกลนคร ก็ไม่มีน้ำท่วม คำตากล้าไม่ได้ทำนากัน น้ำท่วม เหล่านี้เราไปทั้งนั้นแหละ นี่ก็ยังส่องดาว 4 ในวงเล็บ โรงพยาบาลส่องดาว จังหวัดสกลนคร นี่อีกนี่เริ่มแล้ว ทางส่องดาวนี่เริ่มแล้ว อยู่ในหุบเขา ไปหาที่หุบเขา หุบเขา ที่จำเป็นจำเป็น แม้โรงพยาบาลที่อยู่ไกลออกไปมากๆ ท่านก็ไม่เคยลืมหรือทอดทิ้ง เมื่อโอกาสอำนวยเมื่อใด ท่านจะรีบไปเยี่ยมทันที ดังนี้ วันนี้เราจะไปละ เอาของไปโรงพยาบาลคำชะอี และดอนตาล ในวงเล็บโรงพยาบาลคำชะอี และโรงพยาบาลตอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ไกลนะ ในภาพนี้คือรายการของขึ้นรถโรงพยาบาล มีบรรยายจำนวนรายการไว้ ตามในภาพ วันนี้สงสารมันอยู่ด้วยกันสองโรง จึงเอาไปไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าเต็มรถนะ หากไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะแบ่งสองโรงอยู่ใกล้กัน ถ้าไปโรงเดียวก็เต็มรถ เทปัสสาวะเลย ได้มาก เอาไปสองโรง ก็ต้องแบ่งครึ่ง แต่รถนั้นเต็มรถ วันนี้จะเป็นสองโรง มันไกล 3 ชั่วโมงกว่า กว่าจะถึง ไปส่งแล้วกลับ ขนาดนั้น ค่ำพอดี ในภาพนี้คือโรงเรือนขนาดใหญ่ ใช้เก็บเครื่องอุปโภคบริโภคที่หลวงตานำไปแจกทาน ด้านธรรมะ หากมีโอกาสฟังเทศน์ของท่านอยู่ประจำ จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าท่านมีความห่วงใยสงสารคนเจ็บป่วยมาก ท่านสอนเสมอว่า มนุษย์เราจะยากดีมีจน บุญหนักศักย์ใหญ่ หรืออาภัพวาสนาอย่างไร ก็ล้วนแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เกิดมาด้วยบุญด้วยกรรม และกรรมนั้นจำแนกแจกแจงสัตว์ให้มีความประณีตเลวทราม ต่างกัน แล้วเกิดไปตามวิบากแห่งกรรมของตนของตน ดังนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาทกัน แต่ควรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน เพราะหากมนุษย์ไม่ช่วยสงเคราะห์มนุษย์ด้วยกันแล้ว ใครจะช่วย เรื่องความเจ็บป่วยนั้น ถ้าใครโดนเข้า ใครก็ทุกข์ทั้งนั้น เจ็บไปแค่หนึ่ง แต่ครอบครัวพี่น้อง พ่อแม่ก็ป่วยทางใจ ป่วยด้วยความห่วงใยอีกเท่าไร จึงควรเห็นใจกัน แพทย์พยาบาลต้องมีเมตตาธรรม เมื่อมีโอกาสอันควร ท่านจะแนะเตือนด้วยความเมตตาแก่บรรดาแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเสมอๆ ดังตัวอย่างหนึ่ง ท่านแสดงธรรมแก่คณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข มีท่านรัฐมนตรีเป็นประธานดังนี้ วันนี้ได้พูดถึงเรื่องโรงพยาบาล โรงพยาบาลกับหมอเป็นของสำคัญอยู่มาก หมอนั้นสำคัญอยู่ที่นอกจากเรียนหลักวิชาแห่งหมอมาแล้ว นั้นเป็นทางเดินกลางๆ แต่อัธยาศัยใจคอและจิตวิทยาของหมอที่จะปฏิบัติต่อคนไข้นั้นเป็นสิ่งลึกลับ แต่จำต้องนำมาใช้สำหรับหมอ เวลาคนไข้ได้ป่วย เจ็บหัวตัวร้อน วิ่งเข้ามาหาหมอ กิริยามารยาทที่นิ่มนวลอ่อนหวาน ที่เป็นพื้นฐานมาจากความเมตตาของหมอนั้น ต้องออกแสดงก่อนอื่น ก่อนยาที่จะเข้าถึงตัวคนไข้ ความเอาอกเอาใจให้ความอบอุ่นแก่คนไข้นั้น เป็นยาขนาดแรก ซึ่งจะต้องเข้าถึงคนไข้ก่อนอื่น จากนั้นก็ปฏิบัติไปตามหน้าที่ด้วยความเมตตาของหมอ เพราะคำว่าหมอนี้ โลกทั้งหลายเขายอมรับ ยอมรับให้ศักดิ์ศรีดีงาม ยอมรับนับถือให้ความเคารพทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้วางใจกับหมอ เพราะหมอนั้นถือกันว่าเป็นแบบพิมพ์ เป็นศักดิ์ศรีดีงามของชาติไทยหรือของโลก โลกเขาจึงยอมรับ เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่ความเป็นหมอ เริ่มตั้งแต่เรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ ก็เริ่มมีเกียรติแล้ว โลกยอมรับนับถือเรื่อยมา จนกระทั่งถึงเป็นถึงหมอออกมา โลกยิ่งยอมรับมากขึ้น นับถือมากขึ้น เพราะฉะนั้นการต้อนรับโลกที่นับถือนั้น เราจึงต้อนรับด้วยความเมตตาเป็นพื้นฐานของหมอ หมอต้องมีความเมตตาเป็นพื้นฐาน สมบัติเงินทองข้าวของสิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งเป็นผลพลอยได้เท่านั้น เมตตาที่มีต่อคนไข้ทั้งหลายที่เขามาพึ่งพาอาศัย เขาจะมาขอความอบอุ่นจากเรานั้น เป็นเรื่องที่หมอจะต้องปฏิบัติ และพยาบาลจะต้องปฏิบัติให้ถึงชาวบ้านทุกๆรายไป นี่เป็นหลักสำคัญ โรงพยาบาลจึงเป็นโรงชุบชีวิตของสัตว์โลกทั้งสองอย่าง คือโรงพยาบาลหมอเกี่ยวกับโรคทางร่างกายหนึ่ง โรงพยาบาลหรือสถาบันอันใหญ่หลวงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหนึ่ง ทั้งสองอย่างนี้มีความจำเป็นอย่างน้อยเสมอกัน มากกว่านั้นทางด้านจิตใจคือธรรมเป็นของสำคัญมาก คนไข้กับหมอดั่งพ่อแม่ลูก โรงพยาบาลที่ท่านเมตตานำพวกอาหารไปสงเคราะห์ในแต่ละวันแต่ละวันนั้น โดยมากแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่นั้นๆ จะเคารพ ท่านถือท่านเป็นเหมือนเสมือนพ่อแม่ เวลาท่านนำของไปแจกแต่ละครั้งละครั้ง หลังจากที่ได้ซักถามว่ามีสิ่งใดขาดหรือไม่แล้ว ในระยะหลังนี้ บางครั้งท่านจะถือโอกาสสอนเตือนแก่หมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ เพราะท่านก็ถือเหมือนลูกเหมือนหลานของท่านเช่นกัน ดังตัวอย่างที่ท่านนำมาเล่าแบบ ขำขันให้ฟังดังนี้ คนไข้เข้ามา เขาฝากเป็นฝากตาย ฝากทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัว เหย้าเรือน เขาฝากมาหาหมอหายา หาพยาบาล หมดจะว่าไง เขามาหาแล้วหน้าบึ้งใส่เขา มีอย่างหรอ แบบนี้ก็มีแต่แบบหน้าหมาไม่ใช่หน้าคน เราว่างั้นก็บอกชัดๆอย่างนี้แล้ว เขาก็ อดหัวเราะไม่ได้ เขาหัวเราะ เราอย่าเห็นว่าเราเป็นถึงหมอ คนไข้เป็นคุตตะ เข็นใจหรือหมาตัวหนึ่งเข้ามา ด้อมๆเข้ามาในโรงพยาบาล ไม่เป็นเช่นนั้นนะ คนไข้มาแต่ละคนละคน พระเจ้าแผ่นดินแห่มานะ พระเจ้าแผ่นดินไม่แห่มายังไง ก็เงินเต็มกระเป๋า ตราพระเจ้าแผ่นดินตีตรามาเห็นไหมล่ะ คนไข้เขามีคุณค่าต่อหมอขนาดไหน เราต้องคิดบ้างสิ คนไข้คนหนึ่งกับหมอเป็นอัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีคนไข้ หมอก็หมดความหมาย โรงพยาบาลล้มหมด ที่ตั้งกันอยู่อาศัยกันอยู่ทุกวันนี้ พอเป็นไปได้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหมอฝ่ายคนไข้ ก็เพราะต่างคนต่างอัญญมัญญัง ซึ่งกันและกัน อย่าเห็นว่าทางไหนสูงกว่ากัน ถ้าอัญญมัญญัง แล้วอยู่ด้วยกันได้ มนุษย์เรา เพราะเรื่องคนไข้กับหมอแยกกันไม่ออก เหมือนพ่อแม่กับลูก เราจะว่าเป็นเทวดากับหมาได้ยังไง เราถึงบอกถึงว่าเงินในกระเป๋าเข้ามาแต่ละคน พระเจ้าแผ่นดินแห่มานะว่างั้น คนหนึ่งกระเป๋าเป้งๆมา เขาให้ด้วยน้ำใจมีเยอะนะ เขาให้ค่าอยู่ค่ายาเป็นธรรมดา เขาให้ด้วยน้ำใจของหมอ น้ำใจของพยาบาลที่มีคุณแก่คนไข้ของเขา และเขาตั้งใจให้น้ำใจมากกว่านั้นอีกนะ มีเยอะนะ จบบทที่ 24